ฝันเห็นคนฟันกัน จะมีโชคอยู่ทางทิศเหนือมาจากคนผิวสองสี ระวังเรื่องอารมณ์ให้ดี ก่อนจะไปฟังทำนายฝัน เลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นคนฟันกัน ฝันเห็นคนแทงกัน ทำนายฝันว่า จะมีโชคอยู่ทางทิศเหนือมาจากคนผิวสองสี ระวังเรื่องอารมณ์ของคุณให้ดี เพราะมันจะนำพาความเลวร้ายมาให้คุณ ระวังข้าวของเครื่องใช้ในบ้านจะแตกหักสูญหาย ดวงด้านความรัก คนโสดต้องพึ่งพาเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวเป็นพ่อสื่อแม่ชักให้ ถึงจะสำเร็จคบกันแบบเพื่อนมานานจะสวีทหวานแหววในพริบตา เตรียมตัวแผนวิวาสายฟ้าแลบได้เลย คนมีคู่ความรักของคุณค่อนข้างจะห่างเหินไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่นัก ดวงด้านการงานการเงิน จะพบกับปัญหาที่ยังไม่มีทางออกหรือยังแก้ไขไม่ได้ในระยะนี้ ต้องมีความอดทนสูงมาก เงินพิเศษจะมาจากการบริการที่ถูกใจคนอื่น สินค้าที่เกิดจากไอเดียใหม่ๆ ระวังเรื่องการเมืองในออฟฟิศบ้าง อย่าไว้ใจใครง่ายๆเกินไป เลขนำโชค เจ็ด แปด แปด ห้า เก้า สี่ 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 แปด ศูนย์ สาม เก้า สี่ ฝันเห็นคนตีกัน ฝันเห็นคนทะเลาะกัน ทำนายฝันว่าการเสี่ยงโชคทิศเหนือเป็นทิศมงคลสำหรับคุณ จะมีงานสังสรรค์กับญาติมิตรพี่น้อง มีเหตุวิกฤตนิดหน่อย ทำให้กิจวัตรประจำวันไม่ราบรื่น ดวงด้านความรัก คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนมีเจ้าของแล้วเข้าให้อย่างจัง คู่รักที่คบกันมานาน ถึงเวลาแล้วที่ต้องประกาศเลิกดีเสียที คุณมีโอกาสที่จะพบกับปัญหาไม่เข้าใจกัน แล้วเกิดอาการโมโหได้ง่ายขึ้น ดวงด้านการงานการเงินเป็นช่วงที่รับงานหนักให้อดทนไปก่อน แล้วผลที่ตามมาก็จะดีเอง จะได้รับการเห็นใจจากเจ้านาย ธุรกิจการค้าในช่วงนี้อาศัยการเจรจาอย่างเดียวคงไม่พอ ต้องใช้กลยุทธ์อื่นๆด้วย หากเรียกร้องเก็บหนี้เก็บสินจากใครต้องใช้เวลานาน ต้องอดทนหน่อย แต่ก็สามารถเก็บได้จนหมด เลขนำโชค ห้า หก เจ็ด ศูนย์ สาม สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ สอง เพื่อนๆเคยฝันเห็นคนตีกัน คนทะเลาะกัน คนฟันกันแบบไหน มาเล่าให้เราฟังกันบ้างนะคะ ส่วนใครที่อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ